ช่วงนี้จะเห็นบรรยากาศของการเกณฑ์ทหารนะคะแล้วก็จะมีสีสันบางคนเนี่ยพอจับได้ใบดำรอดใช่ไหม
ถูกต้องครับ รอดฮะ
ต้องไปแก้บนถ้าพูดถึงการแก้บนบางคนไปที่อ่างทองอ่างทองนึกถึงหลวงพ่อขาวค่ะ
อืม ยังไงอ่ะ
และผู้ชายคนนี้รอดนะคะก็เลยมาแก้บนโดยการแก้ผ้า
อ๋อ
แก้บนเคาะปี๊บตามความเชื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินผ่านไปนั่นแก้ผ้านะแล้วเราต้องเซ็นเซอร์ไว้เขาจะมีคนเฝ้าวิหารเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่วัดหลวงพ่อขาวนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลหลักแก้วนะคะถนนสายบ้านหลักแก้วบางจักหมู่หกค่ะที่อ่างทองอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญเขาดังนะนี่แหละค่ะก็สมความปรารถนาก็มาแก้บนกัน
เออ ครับ อ๋อ อืมอ่ะไปดูที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะครับโอ้โหนี่เขาตบเท้ากันเข้ามากันเยอะเลยนะครับถ้าอย่างที่นี่เองนะครับเป็นที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกถูกเรียกมาสามร้อยแปดคนจากห้าตำบลในจำนวนนี้มีคนยื่นสมัครไปแล้วสิบสามคนครับก็เหลือต้องลุ้นกันสี่สิบเอ็ดใบ
เออ
ใบแดงนะนี่คนแรกมาเลยครับคือเขาบอกบางคนก็สวมเสื้อดำมาเป็นหวังจะแบบแก้เคล็ดใช่ไหมอยากได้ใบดำแต่คนนี้เขาสวมเสื้อแดงมาเลย
อ๋อ เพื่อให้ได้ใบดำเหรอ
เพื่อให้ได้ใบดำเขาบอกเอ้ยเอาสิเขาแบบแตกต่างกับคนอื่นนะครับกองเชียร์บอกแดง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 แต่สุดท้ายนะฮะสุดท้ายหลังจากที่จับได้ปรากฏว่าได้ใบดำก็ยกกำปั้นขึ้นชูเลยนะฮะด้วยความดีใจแล้วก็ออกไปวิ่งนอกอาคารแบบโอ้โหถอดรองท้องรองเท้าเลยนะครับอากาศร้อนแต่ก็ไม่สนนี่บางคนเขาบอกต้องเป็นเคล็ดนะอ่าออกมาแล้วครับ
เออ เออ
เหมือนบนไว้หรือเปล่า
นี่ บนไว้ว่าจะวิ่งใช่ไหม
ขอวิ่งแบบว่าถอดรองเท้าสู้กับอากาศร้อนด้วยนะครับเขาบอกนี่สัญญากับเพื่อนไว้ถ้าจับได้ใบแดงเนี่ยเดี๋ยวจะยอมเสียเงินเลี้ยงลงเลี้ยงเหล้าแต่ถ้าจับได้ใบดำจะวิ่งเท้าเปล่าจากที่ว่าการอำเภอกลับบ้านสุดท้ายนี่ได้ใบดำนะครับอืม
ค่ะ ค่ะเออทำไมเวลาคนได้ใบดำรอดแล้วเฮ้กันสงสัยไม่อยากเป็นทหารนี้เหรอ
ครับ
แต่คุณผู้ชมโซเชียลแชร์คลิปนี้ผู้ชายคนนี้อยากจะเป็นทหารค่ะดูคลิปนี้เพราะมาด้วยความมาดมั่น
ครับ อ๋อนี่นี่นี่
โอ้โหอุตส่าห์มาอยากเป็นทหารใส่สีแดงบางคนบอกว่าแก้เคล็ดหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาจับได้ใบดำนะคะท่ามกลางเสียงโห่ร้องของกองเชียร์ค่ะ
เนี่ย เออ ครับ เออ
แหมแต่ท่าตะเบะนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
คือสรุปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากเป็นทหารใช่ไหมแต่เขาอยากสร้างตำนานใช่ไหม
ประมาณนั้นเออ
อ๋อเนี่ยมันก็แปลกดีนะครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยไม่อยากเป็นน่ะพยายามหาทุกวิถีทางไปบนก็แล้วแก้เคล็ดก็แล้วอ้าวแต่ก็ยังจับได้อืมอ่ะลุ้นกันต่อนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ฮะ